ทักทายแบบฟองหิว
สวัสดี สบายดีไหมโย่
กูเกลียดอ่ะมันไม่มีท่าอื่นเลยเหรอวะ
สวัสดี หนูมีอยู่สองท่าเนี่ย
เดี๋ยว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 อะไรวะนั่น
มันมีเออ
มันตายไหมมันตายไหมเอ
มันเป็นไส้กรอกมันเป็นไส้กรอกมันเป็นไส้กรอก
อ
ขี่ม้าคนเมือง ประเทศไทยใครก็ได้
เฮ้ยทำไมมีจุกอ่ะ
มันแจกกล่องฟรีอ่ะหนูเลยสุ่มได้มามีท่านี้ด้วย
อะไรวะ
มันมันสุ่มฟรีอ่ะมันได้มา
ยังไม่ทันได้เล่นเลย
โยกซ้ายโยกขวา ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ
ท่าบ้าอะไรวะเนี่ย พี่มีท่านี้
ดึงดึง ดึง เขาเรียกว่าท่าก้มต่ำ
เอวมันดีจังเลยว่ะ
เขาเรียกท่า
ไป ทักทายแบบฟองหิว
สวัสดี สบายดีไหมโย่
กูเกลียดอ่ะ
โย่สวัสดี สวัสดีเพื่อน ว้าวสวัสดี สวัสดี
พอดี
สวัสดี
พอดีพอดีเอ้ยมาดูมาดูมาดูไอ้ตัวนี้ตัวนี้ท่าเต้นอะไรวะเนี่ยกระทืบเท้า
สวัสดีเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย
ทักทายทักทาย ทักทายเพื่อน
สวัสดีสวัสดี สวัสดี
มันไม่มีท่าอื่นเลยเหรอวะ
สวัสดี หนูมีอยู่สองท่าเนี่ย
หนูจะเต้นใส่ทุกคนไม่ได้
เอ๊ะ
สวัสดี ลงไหนให้ฟัง
ไม่รู้ปักไปมั่วไม่รู้มันคืออะไร
โดนแล้วทำไมน่ารักจังอะ
นี่เราต่อตูดกันไปเหรอ
ใช่ หนูมากอดตูดพี่ทำไมอะ
พี่อย่าตดนะ
แล้วเราลงไหนวะเนี่ย อะไรวะน่ะมันก่ออะไรบินวะนั่นน่ะเออนี่แหละฟาร์มตรงนี้แหละพี่ฟอง
ที่ความเยอะเกิน ไม่มีอะไรเลย
ดูบอกพี่ดิดูบอกพี่ดิเออ
นี่ ไปแล้ว
คอพี่หัก
อะไรอ่ะ
คอพี่หัก
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีเราพวกเดียวกันหรือเปล่าสวัสดีสวัสดีนายรู้จักเราไหม
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
เอโอ
สวัสดีพี่หนึ่ง
สวัสดีพี่สอง
เออ เออ พี่ รอหนูด้วย
อะไร
สวัสดี
สวัสดีรีบเดิน นอนนอนถืออะไร
ไอพี่มีก้อนสีสีส้มๆนี้ด้วยอะไรอ่ะ
อะไร คืออะไรอ่ะไฟบอลมันคือลูกไฟอ่ะ ว้าเอ้ย
มา
โอ้ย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 มีคนมีคนมีคนพี่ฟองมีคนอยู่ข้างนอก
มาไปไหนไปไหนไปไหน ไปอยู่ไหนไปนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกช่วยด้วยยิงมันยิงมัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ด้านบอลมันลวงไปหนึ่งแล้วมันลวงไปหนึ่งยิงมันมันยิงพี่ มันตายไหมมันตายไหมเอ
เออ มันเป็นไส้กรอกมันเป็นไส้กรอกมันเป็นไส้กรอก
อ
พี่
พี่ฟอง
อะไร
ตายดูไปฆ่ามันทำไมเนี่ย ไอ้ตรงนี้มีเรือพี่ฟองมีเรือ
ผมจะไปเป็นนักล่าโจรสลัดให้ได้เลยไม่พี่พี่ก่อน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 
มีคนตรงไหน มีคนตรงไหนยิงมันยิงมันพี่จะชนชน มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
พี่โอ๊ยน้องผม
จะยิงน้องพี่ฟองยิงน้องทำไม
มานั่งไปพี่ขึ้น
อ่านั่งยัง
นั่งแล้ว
นั่งแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โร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  เข้าไปในปากเรือหรือเปล่า
ในปากหรือเปล่าเข้าไปในปากหรือเปล่าเอาขับขับเรือเข้าไปในปากมันไม่ได้หรอ
ไม่ได้เฮ้ยนี่ไงโอ้ยมันมี airdrop ตรงนี้ เก็บของพี่ฟอง
ว้าวว้าว
อะไร
มาดิครับ
ว้าวไหนลองถือดิว้าวปืน Gatling ดูดูดูหมวกพี่ดิสวัสดี สวัสดี
แล้วพี่ทำไมหนูเอียงข้างไม่ได้อ่ะ
กดเอียงดิหนักหนักปืนหรือเปล่าสวัสดี สวัสดีสวัสดีเฮ้ยมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยเอาละข้าคือกัปตันเรือข้าจะสั่งเจ้าเฮ้ยมีค่าหัวด้วยแหละดูดิหกสิบหกล้านเบลี
จริงเหรอ โอ้
ใครวะเนี่ย
เขาดูวันพีชมากไปปะเนี่ย พี่หนูไม่เห็นตาพี่เลย
สวัสดี
ตาพี่อยู่ไหน
ตาพี่หายตาหนูก็ไม่เจอ
ดี
สวัสดี
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเดินเซ เดินเซครับเดินเซ
ก้มต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำสิคะก้มต่ำ
อะไรวะเนี่ย
ต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำสิคะก้มต่ำ
เกมบ้าอะไรวะเนี่ย
หนูน่ารักอ่ะ
หนูมีอาวุธประชิดไหมเนี่ยพี่มีตาบอง
หนูไม่มีอ่ะ
ลองเก็บปืนดิ
หนูมีอะไรอ่ะส้มเหรอ
ซ่อม
เฮ้ยส้มเหรอเนี่ย
หนูจะเอาซ่อมไปไล่แทงเขา
เฮ้ยหนึ่งทีสี่รูพี่รู้จักเปล่า
เดี๋ยวนะ มันใช่เหรอ
ไว้เวลาเราจะกินไส้กรอกเราก็ต้องกินกับส้มนี
โอ่้
หนึ่งทีสี่รูพี่รู้จักหรือไม่
หนึ่งทีสี่รูด้วย
ยิงปืนได้ด้วย
ไหนเฮ้ยเราต้องยิงไปด้านหลังด้วย
ไปด้านนี้ถูกไหมยิงไปด้านนี้ถูกไหม ยิงไปด้านนี้ถูกไหม ยิงไปนู้นมันไปไม่ได้อะเด้
ทำไมอะ พี่เห็นเป็นยังไงเหรอ
หนูลองลงมาดิ
พี่ลองทำดิ
สวัสดี เป็นไงน่ารักไหม
ดี
ไปทางนู้นดีกว่าวงมาแล้วเราต้องไปทางทางนู้นว่ะ
ดี เออ รีบไปรีบไปรีบไป
มันต้องให้คนอื่นยิงเหรอ
ไม่ก็กดรูปตัวเองยิงอ่ะ โอ้พี่ไปไม่ไกลเลย
พี่ตกน้ำพี่ตกน้ำอ่ะพี่ฟอง
ว้า
ไปไหนแล้ววะ
อะ
แล้วมันไกลกว่าพี่ตรงไหนวะ
อ๋อหนูเก็บเป็นสัญลักษณ์อะไรมาพี่ลองดูนะนี่พี่ลองดูนะ เนี่ย อะ
พี่ฟองข้างหลังมีคนยิงมันเร็ว แตกหนึ่ง เออเอาว่ะ
คาถานินจาหนูหายไปไหนแล้วเมื่อกี้
เอาไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ไฮสลิง น่ารักกลับไปไงอ่ะ
กระโดดกระโดดกระโดด ไม่ไปไหนแล้ว
<laughs> สนุกจังเลยมีสลามด้วยพี่ฟองเหมือนสลามเลยแค่นี้
สลามเราต้องฆ่าไหมอ่ะ
ไว้สลามสวัสดี
มันไม่ทำอะไรเราหรอกเพราะว่าสิ่งที่ทำเราคือมนุษย์
ทักทาย ทักทายสลามดิ
สวัสดี
ทักทายสลาม
เออ
ย่อย <laughs> ก็ออกข้างๆไม่ได้ล่ะ <laughs> ออกข้างได้ไหม
เอง
ออกไม่ได้หรอ
มันมัน เออได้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 เออ
เออทักทายสลามทักทายสลาม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี อ้า
<laughs> ได้อะไรอ่ะได้ระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยพี่กรณ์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 
ไม่โดนยิง เออแตกแตกตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ยังไงโอ้ยพี่สะกดผิดพี่สไลด์มาเฮ้ยพี่ฟองก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่มีรถ
ไหนรถใช่ไหม
ใช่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 มันเขียนตัว P แปลว่า parking
เออมันเป็นลานจอดรถหรือเปล่า
พี่ถ้าวิ่งพี่ตลกจังเลยอ่ะ
ทำไมอะดีกว่าคนถือซ่อมวิ่งอะนะโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
เหมือนแบบอารมณ์แบบ
ข้างหลัง พี่ฟองทำไมโหนไปยัง
ไอ้ย อ้า
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อ้า อ้า
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อ้า
เออ
เออ I am the win ว่ะ I am the win
เอาว่ะ
เรามาเก็บของ
คนบ้าเลยไปคุณคุยกับหุ่นไล่กา
สวัสดี ดี
ทักทาย
ดี ทักทาย
ทักทายทักทายทักทายยังไงอะ
เป็นท่าทักทายที่แบบโยกย้ายมากเนี่ย
ลองลองเต้นแล้วหมุนดิหมุนรอบตัวหมุนสามร้อยหกสิบองศา
ไอ้แล้วหมุนคือยังไง แบบนี้เหรอ จำจำ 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 จำจำ
กูเกลียด
จำจำอะ ไอพี่หนูจะรถ
โอ้ยเจอตั้งนานแล้วใครจะขับ
มา หนูเอง
ไปไปเข้าวงนะ
ไปไหนหรอวงอยู่ไหนเนี่ยโอ
ไปตรงติ๊กไปตรงพี่ติ๊กพี่ติ๊กไว้กลางวงแล้ว
้ ไปเลย
ไปเร็วออกขวาเออ
เออ
เฮ้ย
เออ
เสียงรถอย่างแน่นบอกเลย
โอ้
ใช่ล่ะ เฮ้ยคนคนคนตรงไหนวะ
พี่คนอยู่ไหนอะหนูมองไม่เห็นคน
เนี่ยมันกำลังยิงกันอยู่อ่ะ โอ้ ปืนอย่างดีดเลย อ๋อนี่บอทแน่ๆเลยพี่ว่านะเดี๋ยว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 อะไรวะนั่น
มันมีมันมีลูกพวงมาลัยให้ขี่อ่ะหนูเลยมาขี่ดูพี่ พี่นั่งได้ไหม
มันคืออะไรน่ะสรุปมันคืออะไรเนี่ยหมานะเนี่ย
เราขี่หมูไป
หมาไม่ใช่หมู
เออเราขี่ม้าไปไปไปขี่ม้าวนเมืองกัน
มีโมฮอคด้วยอะเดี๋ยวมาดูตัวมันก่อนดิตาเหมือนตุ๊กตาจะหลุดออกมาเลยนะครับมันขึ้นได้คนเดียวปะมีตุ่มให้ขึ้นไหมอ่า ไปดิเข้าวง
ไป ขี่ม้าชนเมือง ประเทศไทยใครก็ได้
กินในตัดได้ไหมเหมือนรถไหมเหมือนรถพับจีไหมมันจะมี เดี๋ยวนะ
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
เหมือนกล่อง airdrop เลยอะลงไปดูไหม
พี่ลองไปเต้นไหมลองไปเสียบดิ
เฮ้ยพี่ได้อะไรอะพี่ได้หัวหัวยูนิคอร์น
พี่ พี่เข้ากับม้าเลย
พี่พี่ พี่ พี่
พี่
เฮ้ย
พี่มีแตกด้วย
หนูใส่ไหม
เฮ้ย
พี่ให้
ก็ดีนะ
อ่ะ
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยคนคนด้านหลังพี่ฟอง แท็กสอง
เออไปสอง
ไหนอะ
เฮ้ยหนูหนูไม่ได้ถือส้มนะพี่
เฮ้ย
เซราบิง
เซราบิง
กำต่ำกำต่ำกำต่ำสิจ้ากำต่ำ กำต่ำกำต่ำกำต่ำสิจ้ากำต่ำ
อะไรวะเนี่ย
ว้าว
ไปเร็วไปไปไปวงมาแล้ววงมาแล้วขึ้นวง
มาขี่ม้า
โอ้ยโดนยิง
ว้ายว้ายว้าย
ว้าย
ตูทะลุไปแล้วม้าตูทะลุไปแล้ว
มีเฉยเลย
ยอดพลัง ตดเฮ้ยพี่ม้าพลังตดอ่ะ เฮ้ยมันมีตัวอักษรห้าออกมาด้วยอ่ะพี่เห็นปะพี่เห็นตัวอักษรห้าเหมือนหนูไหม
เห็นดิ พี่ฟองพี่มีเห็ดอ่ะพี่ฟองลองกดใช้ดิมันคือเห็ดอะไรวะเนี่ยข้างหลังพี่เนี่ยทำไมมันสีสายลุงแบ๊วจังวะ เงื้อ ในก้มต่ำในก้มต่ำก้มต่ำ
ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ ก้มต่ำ ว้า
ใหญ่
ว
มาจากไหนวะเนี่ย
อย่านะอย่าอย่านะ
ขี่ขี่หมูดิขี่หมูขี่หมูดิโอ้โหตัวใหญ่ๆขี่ไม่ได้หรอนั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
ได้หรอ ขี่ไม่ได้ นั่งไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โหเราต้องวิ่งเข้าวงเลยเนี่ยไปพี่ปองวิ่งเข้าวง
ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ
ก้มต่ำนะ
พี่แล้วเมื่อไหร่หนูจะหมดล่ะ
ไม่รู้วงจะมาแล้วไปก่อนแล้วเด้อเข้าวงก่อน
พี่แล้วหนูล่ะ รอด้วย
หดยังหดยัง
แล้วแล้วแล้วโอ้ยตบตูดไปด้วยนะ
พี่ยกไอ้ธงธงให้หนูเองอ่าเดี๋ยวพี่
เอาทงทงเหรอไปไหนไปไหน
ใช่ มันชื่อธงธงไปไหนก็ได้เหลือแปดคนวะเราทำอะไรกันอยู่
เราก้มต่ำว้า วพลังตดพิฆาตศัตรู
ไอ้แหวนแหวนสู้ไอ้นี่กันตัวนึง
โอ้ยพี่พี่พี่ยิงมาพี่ยิงมา
ยิงโยยิงโยยิงโย
หนูไม่ไหวแล้วพลังกินตาเตา
อะไรลงลง ลงก็ไม่บอกลงก็ไม่บอก
ยา
ขับหมูชนได้ไหมขับหมูชนได้ไหม ขับหมูชนไม่ได้อ่ะพี่ฟองยิงมันยิงมัน
โอ้ยน้องร้องอ่ะน้องร้องน้องร้อง
ยิงมัน
น้องตายพี่น้องตาย
โอ้ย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 อันนี้บอทชัวร์เลยเนี่ยยิงไม่โดนพี่เลย เออ
เออพี่ตรงตรงไหน
หายไปไหนไม่รู้
เราต้องเข้าวงแล้วอ่ะ
เข้าวงแล้วนั่นน่ะ
ไม่นะ พี่ทิ้งตรงๆทำไมเนี่ย
ก้มต่ำ
มันชิวจัง
ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำเฮ้ยพี่หนูมี
มันชิวจังวะ
หนูมีเห็ดอีกอันนึง
เฮ้ยเจอคนเจอคน เฮ้ยน็อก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  โอ้ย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  พี่ฟองข้างหลังพี่ฟองเอ๋ เอ้า
เออ
ชนะ
พี่
ฮะ
ว้า
<laughs>
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม